มาพันเตเอวังกริฏฐะภิกษุทั้งหลายก็กล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านอย่ากระทำอย่างนี้ มายังตุเมหิสัตติเมวะคมิสสามะ เมื่อเราไปอยู่กับพวกท่านทั้งหลายนะเราจะไปกับด้วยท่านทั้งหลาย มาโบอาวุโสเอวังรุจิถะ อาวุโส ท่านอย่าชอบใจอย่างนี้เอวังสันเตเมื่อเป็นเช่นนั้น ไมหังอาผาสุกังภวิสติเราก็จะมีความไม่สบาย ไมหังกนิโถตุเมวิสวาปุจิสติ น้องชายของเราเห็นพวกท่านก็จักถาม อาตาสามมาจากขูนำปริเชนะภาวังอโรเจยถะ ทีนั้นพวกท่านพึงบอกความที่เราตาบอดแก่น้องชายนั้น โสไมหังสันติกังกินจิเทวะปเยนิสติ น้องชายนั้นก็จะส่ง คนบางคนมาสู่สำนักของเรา เตนะสติงอาคัจฉิสามิเราก็จะมากับด้วยบุคคลนั้น ตุเมมะมะวัจเนนะทัสสะพลัญจะอภิตุมาเทเลจะ วันทถาเต พวกท่านจงไหว้ซึ่งพระทศพลและ พระมหาเถระ80 รูปตามคำของเรา เตอุโยเชสีก็ส่งภิกษุเหล่านั้นไปเตเถรังคมาเปตวาภิกษุเหล่านั้นก็ขอขมาพระเถระอันโตคามังปวิสิงสุก็เข้าไปสู่ภายในบ้าน มนุษย์สาเตนิสีทาเปตวาภิกขังทัตวาพวกมนุษย์ ก็ให้ภิกษุเหล่านั้นนั่งภิกขังทัตวาถวายภิกขา แล้วก็กล่าวว่าติงพันเตอายานังคมนาการโรปัญญายติ ท่านผู้เจริญอาการคือการไปของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายย่อมปรากฏเหลือ อามาอุปาสกาสตาลังทัตุกามัมหาติ เราทั้งหลายอยากจะเฝ้าพระศาสดาเตปุณปุนังยาจิตวา ภิกษุเหล่านั้น นะ เจ้าอุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นก็อ้อนวอนบ่อยๆปุณปุนังยาจิตวาเตสังคมนะฉันทเมวะยัตตวา รู้แล้วซึ่งความพอใจในการไปของ ท่านเหล่านั้นอนุคันตวาตามส่งแล้วปริเทวิตวานิวัตติสุก็ร้องไห้แล้วก็กลับมาแล้วเตปิอนุบุเพนะเจตวานังคันตวาท่านแม้เหล่านั้นก็ไปถึง เชตวันโดยลำดับสถารัญจะมหาเถเรจเถระสะวัจเนนะวันทิตวาปุณทิวเส ก็ไหว้พระศาสดาและพระมหาเถระทั้งหลายตามคำของพระเถระ ในวันรุ่งขึ้นยัตถะ เถระสะกนิโถวัสเตตังวีสิงบินทายะปวิสิงสุ ก็เข้าไปสู่ถนนที่น้องชายของพระเถระอยู่เพื่อบิณฑบาต กุดุมพิโกเตสัญชานิตวา กุดุมพีจำภิกษุเหล่านั้นได้นิสีทาเปตวาก็นิมนต์ให้นั่งกตาปฏิสันถารโรกระทำปฏิสันถานแล้วก็ ปุตติถามว่าพาติกัตเถโรเมกุหินเต พระเถระพี่ชายของเราไปในที่ไหน อาทัสสะเตตังปวัตติงอโรเจสุง ที่นั้นภิกษุเหล่านั้นก็บอกเรื่องราวนั้นแก่น้องชายนั้น ต่อน้องชายนั้นเตสังปาทมุเรปวัตเตนโตโรทิตวาปุติก็ร้องไห้กิ้งเกือกอยู่แทบเท้าของภิกษุเหล่านั้น แล้วก็ถามว่าอิธานิปันเตกิงกาตพังท่านผู้เจริญบัดนี้ผมควรจะกระทำอะไรเทโรอิโตกัสจิขมนังปัจจาสิงสติคตกาเรเตนะสัตถิงอาคมิสสะติเต พระเถระย่อมหวังเฉพาะซึ่งการไปของใครๆ แต่ที่นี้ในการแห่งบุคคลนั้นไปแล้วพระเถระจะมากับด้วยบุคคลนั้น อายังเมพันเตภาคินโยปาริโตนามะเอตังเปเสถาติ น้องชายก็กล่าวว่าท่านผู้เจริญผู้นี้เป็นหลานของข้าพเจ้าชื่อว่าปาริต เอตังเปเสถาท่านจงส่งไปซึ่งน้องซึ่งหลานคนนั้น เอวังเปเสตุนสักกา ภิกษุทั้งหลายก็กล่าวว่าเราไม่อาจเพื่อที่จะส่งไปอย่างนี้มัคเคปริปันโถอัติในหนทางมีอันตรายปปาเจตวาเปเสตุงวัตติควรที่เราจะให้บวชและส่งไป เอวังกตวาเปเสถาพันเตน้องชายก็กล่าวว่า ท่านผู้เจริญท่านทั้งหลายกระทำอย่างนั้นแล้วก็จงส่งไปเถิด อัตานังปภาเชตวาอาธามาสามัตตังจีวรักขานาทีนิสิกขาเปตวามัคคังอาจิกิตวาปหินิสุ ทีนั้นก็ ภิกษุเหล่านั้นก็ให้หลานคนนั้นบวชแล้วก็ให้ศึกษา ศิษย์ทั้งหลายมีการรับจีวรเป็นต้น สิ้นการสักว่ากึ่งเดือน มัคคังอาจิกิตวาบอกทางแล้วปหินิสุก็ส่งไปโสอนุบุเพนะตังคามังปัตตวาคมานะ โสอนุบุเพนะตังคามังปัตตวา สามเณรนั้นก็ถึงบ้านนั้นโดยลำดับคามทวาเล เอกังหมาละกังทิตวา ก็เห็นภิกษุก็เห็นคนแก่คนหนึ่งที่ประตูบ้าน กุฏิก็ถามว่าอิมังคามานิสายโกจิอารัญญโกวิหารโรอัติ วิหารบางหลังที่อยู่ในป่าอาศัยหมู่บ้านนี้มีอยู่หรือ อติพันเตมีอยู่ครับโกตถาวัสติใครย่อมอยู่ในที่นั้นปาริตัตเถโรนามพันเตติ มัคคังเมอาจิคตะขอท่านจงบอกเรื่องหนทางแก่เราโคสิตวังพันเต เถระสาภาชินโยมหิติเราเป็นหลานของพระเถระ อาจารย์นังขยตวาวิหาราเมสิโสเถรังวันทิตวาอาธามาสัมมัตตังวัตตปฏิวัตตังกัตวาเถรังสัมมาปฏิชักขิตวา สามเณรนั้นไหว้พระเถระแล้วก็ทำวัดและวัดตอบสิ้นการสักว่า ครึ่งเดือนปฏิบัติพระเถระโดยชอบพันเตมา รุตะกุดุมพิโกเมตุมหากังอาคมนังปัจจาสิงสติเอถาคัจฉามาติอาหะ ก็เรียนว่าท่านผู้เจริญลุงของ กุดุมพีผู้เป็นลุงของกับผมย่อมหวังซึ่งการมาของท่านทั้งหลาย พวกท่านเอถานะ ท่านจงมาคัจฉามะเราทั้งหลายจะไปกันแต่ได้เห็นเนยัตติโกเจงคันหาหิเต พระเถระก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงถือซึ่งปลายไม้เท้าของเรา โสยัตติโกติงอายตวาสามเณรนั้นถือซึ่งปลายไม้เท้าเถเรนะสัตติงอันโตคามัมปาวิเศษก็เข้าไปสู่ภายในบ้านกับด้วยพระเถระมนุสสาเถรานิสีทาเปตวา พระมนุษย์ก็ให้พระเถระนั่งแล้วก็ ปุถุงสุถามว่าสิงพันเตคัมนากาโลโวปัญญายติติ มันง่ายไม่ต้องแปลนะ อามะอุปาสกาคันตวาสถารังวันที่สามิ นุกรบาสก เราไปแล้วจากไหว้ซึ่งพระศาสดา เตนานัปกาเลนะยาเจตวารพันตาเถลังอุโยเชนตาอุปัฏฐปทางคันตวาโลทิตวานิวัติงสุ มนุษย์เหล่านั้นก็อ้อนวอนโดยประการต่างๆเมื่อไม่ได้ก็ส่งพระเถระไป สู่หนทางหนึ่งหนึ่ง ร้องไห้แล้วก็กลับมา สามเณโรเถรังยติโกติยาอาตยัคคัจฉันโตอันตรามะเกอัตตวิยังสังกาทานคารานามะเถเลนะนิสายวัฏวุฒาปุภาคามังสัมปาปุนิ สามเณรก็ พาพระเถระไปด้วยปลายไม้เท้า ไปอยู่ก็ถึง บ้านที่ตน บ้านที่ พระเถระเคยเข้าอาศัยอยู่ชื่อว่าสังกตานครในดงในระหว่างทางโสตโตนิกมิตวาอารัญเยคายิตวาทารณิอุทรันติยาเอจิสายุทิยา จิตาสทังสุตวาสเรนิมิตังคันหิ สามเณรนั้นก็ ฟังแล้วซึ่งเสียงอย่างเพลงขับของหญิงคนหนึ่งผู้ออกจากหมู่บ้านนั้นแล้วก็ขับในป่าเก็บอยู่ซึ่งฟืนทั้งหลาย ทะเลนิมิตังคันหีก็ถือเอานิมิตในเสียงนั้น อิทิสัทโทวิยหิอัญโยสัทโทปริสานังสกลสเรรังปริตวาถาตุงสมัตโถนามานัตถิ ความจริงธรรมดาว่าเสียงเงิน ชื่อว่าสามารถเพื่อที่จะครอบงำสรีระทั้งสิ้นของบุรุษทั้งหลาย ตั้งอยู่ อิทิสัทโทวิยะเหมือนเสียงของหญิงนัตถิย่อมไม่มีเตนาหาภควาเพราะอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า นาหังภิกขเวอัญญังเอกสัทธัมปิ